Tianzi style.
นาว่าแส
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้เทียนจี้สไตล์ก็จะพาทุกท่าน มาตอนที่1นะฮะในหัวข้อเรื่อง วัตถุดิบของการสร้างเครื่องหัตถกรรมนะฮะก็คืออย่างแรกเลยเราต้องหาวัตถุดิบนะฮะวันนี้เราก็เข้ามาในป่านะครับผมเพื่อที่จะไปหาเถาวัลย์ชนิดหนึ่งนะครับ
ตัวสั้น
เพื่อที่จะเอามาประกอบทำเป็นเครื่องหัตถกรรมนะฮะพื้นบ้านสมัยก่อนเขา ก็ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติกันนะฮะ วันนี้เราก็ มาถ่ายทำนะฮะ จากสถานการณ์จริงเลย ซึ่งเรากำลังมองหาตามหาเถาวัลย์ชนิดหนึ่งนะฮะที่ใช้ ในการ ทำนะ เราก็เจอแล้วจะเป็นเถาวัลย์ชนิดนี้แหละฮะ ต่อไปเราก็จะไปหาตัดกัน
ที่เราจะมาหากันนะจะเป็นเถาวัลย์ฮะ
ซึ่งเถาวัลย์ชนิดนี้ก็จะเป็นการหาที่ยากลำบากมากนะ เพราะมันเป็นเถาวัลย์ เลื้อยแบบยาวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดแล้วก็ดึงพาช่วยกันดึงออกมานะครับผม การที่เราจะทำในแต่ละครั้งเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันมีหนามเยอะนะฮะ ตัวนี้สวยเลยครับผม ยาวเลยลำต้นใหญ่อวบดีนะ แต่ก็ดึงยากหน่อยเราก็เลยตัดเอาแค่นี้พอ
คือบ่ดึงลงมาให้หมดเลย นี่ก็คือเถาวัลย์ที่เราจะเอาไปทำ นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้คือสวยมากเลย เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะคือเถาวัลย์
ครับผมเมื่อเราหาเถาวัลย์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอามามัดรวมกันเพื่อที่จะ เอากลับไปนะครับผม แล้วก็ตัดตกแต่งกิ่งมันหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความกีดขวางในการเดินทางนะฮะ
อุ้ย สุดเด็ด
เพราะว่าการเดินทางในป่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากเลยนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมาในตอนนี้ก็คือมีทั้งยุงนะครับ เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีหนามนะ
ตอนนี้เราก็ หมดแดงกัด หมดแดงกัด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมดแดงนะครับผมต้องระมัดระวังไว้ด้วย เมื่อเราได้อุปกรณ์ที่จะนำไปขึ้นรูปแล้วเราก็เอากลับกันเลยนะครับผม การเดินทางกลับก็จะยากลำบากหน่อยเพราะว่าเราต้องแบกเถาวัลย์ที่หนักนะแล้วก็ เส้นทางที่ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ เราต้องระมัดระวังนะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้เราก็จะ เอาไปที่ทำงานของเราเลยนะครับ เราก็จะตามไปดูกันว่าเราจะทำกันยังไงนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ